ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยน
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยน หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ หนึ่งในความสามารถนะครับที่ผมเชื่อว่าถ้าคนทำงานอย่างเราๆเลือกได้ ผมเชื่อว่าความสามารถแรกๆที่ทุกคนอยากจะมีนะครับ นั่นก็คือความสามารถในการโน้มน้าวแล้วก็จูงใจผู้อื่น เพราะว่าความสามารถแบบนี้มันช่างสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวบุคคลคนนั้นได้มากจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ นะครับ อีลอน มัสก์ บุคคลเหล่านี้เนี่ยทำไมเวลาที่เขาแบบขึ้นบนเวทีนะครับ แล้วก็ร่ายมนต์นำเสนองานของเขาเนี่ย โอ้โห ทำไมมันสามารถที่จะสะกดผู้คนให้เรียกว่าเชื่อนะครับ แล้วการความเชื่อในยุคปัจจุบันเนี่ยมันสามารถที่จะตีมูลค่าออกมาได้เป็นมหาศาลมากนะครับ ดูจากสินค้าต่างๆที่เวลาที่ Steve Jobs นะฮะออกมาพูดหรือว่า Elon Musk เองออกมาทวีตเนี่ย เมื่อคนเชื่อในสิ่งที่เขาโน้มน้าวใจให้คนฟังหรือผู้ติดตามเนี่ยให้ความรู้สึกที่ไปในทิศทางที่เขาต้องการนำเสนอแล้วเนี่ย โอ้โห มันสร้าง impact ได้หลายอย่างมากนะ impact บาง impact อย่าง Elon Musk นี่ทำให้เขารวยที่สุดในโลกเลย พอพูดถึงเรื่องของความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจเนี่ยนะครับ ผมก็ไปเจอบทความอันหนึ่งนะครับ จากหนังสือที่ชื่อว่า เอช บี อาร์ at หนึ่งร้อย นะครับ ก็เป็นบทความของ Harvard Business Review นี่แหละ ซึ่งส่วนตัวผมก็ชื่นชอบบทความที่มาจาก Harvard Business Review เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อะไรที่เป็นบทความแล้วมันนะฮะแปะโลโก้ เอช บี อาร์ หรือ Harvard Business Review เนี่ยผมเชื่อไปเกินครึ่งแล้วครับว่าบทความนั้นเป็นบทความที่ดีนะครับ แต่บางทีมันอาจจะดูอ่านยากสักนิดนึงนะครับ บางบทความนี่โอ้โหยาวเหยียดเลย ถ้ายิ่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้โหเรียกว่าอ่านกันตาลายเลยทีเดียวนะฮะ บางทีก็กราฟนู่นนี่นั่นประกอบเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็เรียกว่าเกือบจะร้อยทั้งร้อยที่ผมได้มีโอกาสเวลาอ่านบทความไหนที่มาจาก Harvard Business Review เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ บทความที่ผมหยิบมาประกอบในทะยาน Daily Podcast อี พี นี้เนี่ยนะครับ ชื่อว่า Harnessing the Science of Persuasion นะครับ ภาษาไทยใช้คำแปลว่าการนำศาสตร์แห่งการโน้มน้าวใจไปใช้จริงนะครับ เขียนโดยคุณโรเบิร์ต บี เชลดินีนะครับ เขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ผมว่าเป็นบทความที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆครับ แต่ทำไมมันดูช่างทำได้ยากเหลือเกินนะฮะ แล้วในบทความนี้ก็ไม่ได้มีเทคนิคที่ยากเกินกว่าเราจะทำได้เลยนะครับ โรเบิร์ตบอกว่ามันเป็นเหมือนกับโชคดีของคนจำนวนไม่มากนะครับ ที่สามารถทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่อาจทำได้ แบบอย่างการโน้มน้าวหรือการจูงใจคนอื่นนะครับ ซึ่งคน ที่สามารถทำแบบนี้ได้เนี่ย ก็มักจะล่วงรู้ได้โดยไม่ยากโดยตนเองเนี่ยนะครับว่าทำยังไงจึงจะสามารถดึงดูดคนที่ฟังตนเองอยู่ให้หันมาสนใจหรือ จูงใจให้คนคนหนึ่งที่อาจจะยังไม่ตัดสินใจอะไรนะครับ หรือไปเปลี่ยนแปลงความคิดนะฮะให้เขา ตัดสินใจในสิ่งที่เราอยากให้เขาตัดสินใจได้สำเร็จ นะฮะ พูดแบบนี้คล้ายๆนักการเมืองคล้ายๆนักการตลาดนะครับคล้ายๆกับ ซี อี โอ นะครับดังๆที่ออกมาพูดปั๊บแล้วก็โอ้โหวันพรุ่งนี้เนี่ย สินค้านี่จองกัน นะฮะส่งมอบกันไม่ทันหรือว่าราคาหุ้นนี่วิ่งขึ้นเลย นี่คือ ตัวอย่างของกลุ่ม คนเหล่านี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าการที่คอยดู คนเหล่านี้เนี่ยนะครับโน้มน้าวใจผู้อื่นแล้วก็ทำในสิ่งที่มันดูวิเศษเหนือคนธรรมดาเนี่ย เขาบอกโรเบิร์ตบอกว่ามันทำให้เราเกิดความรู้สึกทั้งประทับใจปนกับผิดหวังในเวลาเดียวกันนะครับคือประทับใจเนี่ยประทับใจว่าโอ้โห ทำไมมันดูมันง่ายจังเลยเวลาที่คนเหล่านี้เนี่ยใช้เสน่ห์ดึงดูดวาทศิลป์เกลี้ยกล่อมให้ คนอื่นเนี่ยไปทำในสิ่งที่คนคนนั้นต้องการนะครับแล้วก็ การโน้มน้าวเนี่ยนะฮะมันเหมือนกับ ทำเหมือนกับว่าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเป็นหนี้บุญคุณที่คนที่เอ่อเรียกว่าเป็น follower หรือเป็นผู้ติดตามหรือเป็นลูกค้าเป็นสาวกเนี่ยต้องทำนะครับแบบรีรอไม่ได้ต้องทำเลยแต่เรื่องน่าผิดหวังก็มีเพราะว่า โรเบิร์ตบอกว่า ในอีกแง่หนึ่งเนี่ยบุคคลที่เกิดเกิดมาแล้วมีความสามารถในการโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยมักจะไม่สามารถที่จะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นคำพูดหรือถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้แบบง่ายๆนะครับอันนี้เนื่องจากบทความนี้มันเขียนมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ผมคิดว่าในยุคหลังๆนี่ผมว่า มันก็มีมีรายการทางพอดแคสต์ทาง YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นเวทีทอล์กโชว์เนี่ยที่ที่มาสอนเรื่องของการโน้มน้าวใจผู้อื่นนะฮะแล้วก็มีหลักการมีวิธีนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าไปเรียนก็ไม่ได้แปลว่าจะทำได้เหมือนที่เขาสอนทุกคนนะครับ เอ่อแต่มันก็ผมว่ามันก็มีหลักการที่อธิบายได้มากขึ้นแล้วแหละมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะจะสอนกันไม่ได้ขนาดที่บทความนี้ว่าเอาไว้นะครับแต่บทความนี้ผมบอกไปนะนี่มันยี่สิบปีแล้วอะนะครับก็ วิธีการที่คนเหล่านี้ปฏิบัติต่อผู้อื่นเนี่ยโรเบิร์ตบอกว่าถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ทำงานศิลปะจะลงมือทำสิ่งนั้นๆได้ดีกว่าอธิบายออกมาเป็นคำพูดนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเหล่านี้จะไม่สามารถให้ความช่วยเหลือคนทั่วๆไปอย่างเราๆนะครับให้ไปใช้เสน่ห์หรือใช้ความสามารถในการดึงดูด หรือใช้วาทศิลป์แบบ พวกเขาได้ คือให้เขามาสอนให้เขามาอธิบายเนี่ยเขาอธิบายไม่ถูกว่าเขาทำยังไง นะครับ แล้วก็การที่เราต้องพยายามทำงานให้สำเร็จเสร็จสิ้นโดยใช้ บุคคลอื่นๆนะครับ บรรดาผู้บริหารในองค์กรธุรกิจ จึงต้องพยายามคิดหาทางที่จะ จูงใจแล้วก็โน้มน้าวใจ เพราะว่าคือเวลาที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ยฮะมันมันไม่ใช้คนอื่นทำงานเนี่ยมันทำงานไม่ทันอยู่แล้ว นะครับ บทความนี้มันก็เขียนอะไรไปที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกครับ บทความมันเขียนเรื่องง่ายๆนะฮะให้เราเห็นภาพเลย คือถ้าเราเป็นผู้บริหารนะไม่ให้ไม่สามารถใช้ให้คนอื่นทำงาน เพื่อช่วยเราแทนเรานะครับ ได้เนี่ย งานโอกาสสำเร็จของงานนี่ผมผมว่าต่ำกว่าครึ่งอะนะครับ และ คำถามคือแล้วแล้วจะทำยังไง จะจูงใจยังไงนะครับ ยิ่งในบทความนี่บอกว่ายิ่งไปเจอคนที่แบบมีความเป็นปัจเจกสูงอ่ะภาษาไทยง่ายๆ คือมีแบบติดนะฮะมีอัตตา มีความติดสูงๆ มีความเป็นตัวตัวเองสูงๆเนี่ย อย่ามาสั่งนะสั่งแล้วแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งต้องโอ้โห ใช้ความพยายามในการพัฒนา นะ skill ในการโน้มน้าวใจบุคคลเหล่านี้ให้ทำงานให้เนี่ย ยิ่งสูงมากขึ้นไปใหญ่นะครับ ซึ่ง บทความเนี่ยนะฮะโรเบิร์ตเขาบอกว่า บางทีเราอาจจะคุ้นชินกับประโยคที่แบบว่าเอ้ย I'm your boss เนี่ยคือฉันเป็นเจ้านายของคุณนะฮะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำสิ ซึ่งโรเบิร์ตบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าการทำแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการ ไป ยกตนข่มท่านหรือไปเป็นเหมือนกับไปด้อยค่าเป็นลบหลู่เกียรติเนี่ยเพราะว่ามันคือความเป็นจริงเวลาที่เราไปพูดว่าเอ้ยฉันเป็นหัวหน้าของคุณอ่าฉันบอกให้ทำคุณก็ต้องทำแต่ว่า มันไม่เหมาะกับสภาพความเป็นจริงในปัจจุบันนะครับ การไปสั่งสั่งสั่งนะฮะแล้วก็คาดหวังว่าเขาจะทำเนี่ย มันเรียกว่าหมดยุคไปแล้วก็ว่าได้อะนะครับ ต่อให้เป็นในราชการก็เหอะนะสั่งสั่งสั่งมันก็อาจจะได้งานแต่คุณภาพมัน อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่า ในปัจจุบันนี้เนี่ย การเป็นเจ้านายลูกน้องเนี่ย ผมว่าเส้นมันก็เบลอๆนะ บางทีเราเป็นเจ้านายนะแต่ลูกน้องบางทีทำตัวเหมือนเป็นเป็นเจ้านายเราด้วยซ้ำสั่งงานไปไม่ทำสักอย่างจะทำไมเราต้องไปง้อให้เขาทำ <laughs> บางทีก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง ในบทความนี้ก็เขียนอะไรแบบนั้นไว้เหมือนกันเขาบอกว่าสภาพแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยคือ มัน มันไม่สามารถกำหนดเส้น การบังคับบัญชาให้ชัดเจนได้ขนาดนั้นอีกต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งความสามารถในการโน้มน้าวใจผู้อื่นเนี่ย จะมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของผู้อื่นมากกว่าอำนาจ ที่มีอยู่ตามโครงสร้างอย่างเป็นทางการขององค์กร เห็นไหมผมว่าอันนี้เห็นภาพชัดเจนมากเลย ต่อให้คุณเป็น ซี อี โอ ก็ตามมาสั่ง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 ถ้าลูกน้องไม่เอาอะนะฮะลูกน้องไม่เอาสักอย่างยิ่งรวมหัวไม่เอาด้วยเนี่ย โอ้ผมว่ามหากาพย์นี่ยังไม่นับแบบแบบถ้ามีสหภาพแรงงานอะไรรวมตัวกันประท้วงนะฮะเพราะฉะนั้นในความสามารถในการโน้มน้าวเนี่ยผมว่ามีส่วนสำคัญมากเลยที่จะทำให้งานงานใดงานหนึ่งสำเร็จได้นะครับ ซึ่ง ในบทความนี้เนี่ย เอ่อ เขาบอกว่าหลักการมันก็มีอยู่นะฮะ อย่างข้อแรกเนี่ยคือหลักการเรื่องความชอบพอซึ่งกันและกันนะครับ คือทริคง่ายๆเขาบอกว่าคนเราจะรู้สึกชื่นชอบคนที่ชอบเรานะครับ โรเบิร์ตแนะนำ เอ่อ ถึงปรากฏการณ์อันหนึ่งซึ่ง ผมว่านี่ใกล้ตัวมากเลยนะฮะ มันเกิดขึ้นในวงการค้าปลีกนะครับ เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อของ Tupperware Party นะครับ ถ้าใครเป็นผมว่าอายุสัก สามสิบ อัพนี่น่าจะต้องคุ้นชื่อ Tupperware แล้วแหละ เมื่อก่อนนี่ผมว่ามันโอ้โหฮอตฮิตมากเลยคุณแม่ผมนี่นี่แฟนคลับเลยนะฮะ คือมันเป็นการตลาดแบบเหมือน เอ็ม แอล เอ็ม ก็ว่าได้เนาะนะครับ ก็คือขายกันในกลุ่มแม่บ้านอะแล้วก็ขายซื้อกันขายกันนะฮะ คือวิธีการ ของ Tupperware Party วิธีการขายของแบรนด์สินค้าอย่าง Tupperware เนี่ยนะฮะ เขาใช้วิธีการว่า เอ่อจะมีคนคนหนึ่งนะส่วนใหญ่จะเป็นสุภาพสตรี จะเป็นเจ้าภาพจัดงานปาร์ตี้นะครับ โดยจุดประสงค์ก็คือเพื่อจะแนะนำนะฮะผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Tupperware นี่แหละ วิธีการก็จะไปเชิญเพื่อนๆนะเพื่อนบ้านญาติสนิทมิตรสหายต่างๆจำนวนมากเนี่ยให้มาร่วมงานปาร์ตี้ที่บ้านนะนะครับ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ผู้มาร่วมงานเนี่ยเกิดความรู้สึกชื่นชอบนะชอบพอในตัวของคนของตัวเราหมายถึง คนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยเป็น host ของงานปาร์ตี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะดูแลนะฮะมีอาหารนู่นนี่นั่นให้กินแล้วก็มีมุกตลกหรือว่ามี talk มีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่ง จะทำให้เมื่อเมื่อผู้ที่มาร่วมงานเกิดความรู้สึกชอบพอในตัวเจ้าภาพ ก็จะทำให้คนที่มาร่วมงานมีความโน้มเอียงที่จะซื้อสินค้าจากเจ้าของบ้านผู้นั้นมากขึ้นนะครับ ซึ่งพลังขับดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ได้รับการยืนยันครับว่าเป็นจริง โดยมี งานวิจัยออกมา เรียกว่ารองรับเลยนะครับว่าเออยิ่งคนยิ่งเราชอบพอใครมากเท่าไหร่เราจะยิ่งอยากอุดหนุนนะฮะอยากจะเอาใจคนคนนั้นมากเท่านั้นนี่คือนี่คือบทความที่ตีตีพิมพ์เลยนะนะครับเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ลงในวารสารที่ชื่อว่า The Journal of Consumer Research เนี่ยนะครับบอกว่าความชื่นชอบของผู้ร่วมงานที่มีต่อเจ้าภาพจะทำให้น้ำหนักในการตัดสินใจซื้อของคนเหล่านี้ เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าครับจากที่เคยสนใจจะซื้อสินค้านั้นๆ เพราะอะไรครับซื้อไม่ได้เพื่อที่จะเอาใจตัวเองครับ แต่นี่ขีดเส้นใต้ย้ำๆเลยนะฮะเอาปากกาไฮไลท์ ขีดไปเลยนะฮะแต่ซื้อเพื่อเอาอกเอาใจเจ้าภาพต่างหากครับโอ้โหเป็นไงฮะนี่แหละฮะความสามารถในการจูงใจโน้มน้าวใจผู้อื่น ถึงขั้นทำให้คนไม่ซื้อของเพื่อตัวเองอ่ะซื้อของเพื่อให้คนคนนั้น ปรากฏการณ์นี้เห็นแบบไหนฮะนี่ฮะ บรรดาน้องๆแฟนคลับ นักร้องนักดนตรีเกาหลี ซื้อของเพื่อที่จะไปเป็นของขวัญให้นี่ นี่คือ ความสามารถในการโน้มน้าวใจนะแต่เมื่อโน้มน้าวใจเขาไม่ได้มาพูดนะเขาก็แสดงออกมาผ่านทางผลงานนะงานเพลงงานละครต่างๆที่ทำให้เกิดกลุ่มแฟนคลับขึ้นมานะครับก็นี่คือสิ่งเขาโรเบิร์ตบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน Tupperware Party เนี่ยก็เกิดขึ้นจริงในวงธุรกิจทั่วไปเช่นกันครับเขาบอกว่าถ้าคุณอยากมีพลังอำนาจเหนือผู้อื่นใดเนี่ยต้องหาทางผูกมิตรกับบุคคลคนนั้นให้ได้ซะก่อนนะครับวิธีการในการจะผูกมิตรเนี่ยนะฮะโรเบิร์ตแนะนำง่ายๆสองวิธีนะครับมีปัจจัยแค่สองประการที่โดดเด่นเหนือปัจจัยอื่นๆเลยถ้าคัดมาเนี่ยนะฮะก็คือหนึ่งนะครับการมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกันแล้วก็สองการกล่าวยกย่องชมเชยง่ายๆเลยครับเอาข้อสองก่อนข้อสองนี่ง่ายที่สุดเลยการกล่าวยกย่องชมเชยคือมันคือการจะไปด่าใครนี่ผมว่ายากนะแต่การกล่าวยกย่องชมเชยมันง่ายอ่ะยิ่งถ้าเราทำจะเป็นนิสัยอ่ะต่อไปมันชมได้หมดนะฮะเออเสื้อสวยกางเกงสวยเออเสียงเพราะจังเออวันนี้ดูหน้าตาสดใสแต่อย่าเฟกนะครับมันควรจะต้องมาจากใจของเราจริงๆไม่ใช่แบบนะใจคิดอย่างปากออกไปอีกอย่างนี่ผมว่าคนสมัยนี้รู้นะครับอีกอันนึงอันแรกเนี่ยอาจจะยากกว่าหน่อยนึงก็คือการมีบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าถ้าทำไปจริงๆไม่ยากยกตัวอย่างผมใช้ประจำเวลาที่แบบต้องไปวงการใหม่อะไรใหม่ๆต้องพยายามหาสิ่งที่เหมือนเหมือนกันก่อนง่ายๆเลยฮะชอบทีมกีฬาเดียวกันไหมอืมชอบนักร้องดนตรีคนเดียวกันไหมนะครับชอบอ่านหนังสือเหมือนกันไหมมันหาไม่ยากครับสุดท้ายเดี๋ยวมันจะไปเจอสักอย่างหนึ่งฮะที่มันมีความอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันคล้ายกันก็ได้นะครับชอบนักร้องคนเดียวกันอย่างเงี้ยชอบคนนี้น่ารักชอบคนนั้นร้องเพราะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเวลาว่างๆชอบอันนี้นะครับหรือชอบนอนเฉยๆอย่างเงี้ยมันเป็นความเอ่ออะไรอะความคล้ายกันแล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกเป็น tribe นะครับหรือเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับนี่เป็นวิธีง่ายๆในการโน้มน้าวใจผู้อื่นซึ่งในหนังสือนี้บทความนี้ของโรเบิร์ตบอกว่าการเป็นหลักการพื้นฐานเรื่องของการชอบพอซึ่งกันและกันซึ่งมาได้ง่ายๆไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูหลักการต่อไปใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาแล้วแล้วเดี๋ยวมาพบกันใน อี พี ต่อไปขอบคุณและก็สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์